สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปตะลุยกินกันที่ย่านบรรทัดทอง ผัดสามเหม็น ว้าว อันนี้เราสั่งเผ็ดระดับ3ว้าว เนื้อเขาดีมากอะ เนื้อมันร่วนๆแบบ มาลองดูนะคะ ละเลงสุดๆไปเลย เดี๋ยวเราไปตะลุยกินกันที่ย่านบรรทัดทองนะคะ ร้านแรกที่เราจะไปกินก็เราจะพาไปกินกันที่ร้านที่ชื่อว่าครัวคุณย่านะคะ เป็นร้านอาหารซีฟู้ดที่เหมือนกับเขาเคยมีสาขาที่ตลาดมหาชัยอันนี้เราก็ตามรีวิวมาอีกที่หนึ่งเหมือนกัน มีพวกซีฟู้ดไปลองดูว่าจะเป็นยังไงอร่อยไหม เดินไปแล้วก็เราพามากินกันเป็นมื้อกลางวันนะคะ ก็ดูว่าร้านอะไรบ้างที่มีเปิดตอนกลางวันเนาะแล้วก็วันนี้เราพา มีคนมาช่วยกินด้วย จะได้ไม่อิ่มเกินไปดูไหมว่าเราจะกินได้ทั้งหมดกี่ร้านวันนี้ บรรทัดทอง อันนี้ร้าน Lobster City ก็เหมือนดังเหมือนกันนะคะก็จะเน้นพวกแบบ พวกกุ้งแกะอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้กิน น้ำเต้าหู้เจวันนะคะ แต่ว่าเขาเปิดแค่ตอนเย็น อันนี้ก็ร้านไก่ทอดนะ เหมือนไก่ทอดเกาหลีภูราดัก ถึงแล้วครัวคุณย่านะคะ ว้าว เมนูอยู่ที่จุฬา34ไปกัน ผัดสามเหม็นนะคะ อุ้ยกุ้งตัวใหญ่มาก สามเหม็นเขาจะมีอะไรมีชะอม มีสตอ แล้วก็เหมือนจะมีกระเทียมมั้งเนี่ยกระเทียมโทน เป็นเหม็นที่สาม น่ากินมากเลย หอมเนาะ ข้าวคลุกปู ดูดีมาก ราดเลยวิ ทลายเลย โอ้แน่นมากอ่ะ เนื้อแน่นมาก ทลายเลยครับ ยอด คลุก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 ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปแบบ ผัดสามเหม็นกุ้งตัวใหญ่มากอ่ะ กุ้งตัวใหญ่มาก โอ้ ดูดีมาก ข้าวนะคะ อร่อยไหม อันนี้เป็นหมึกอะไรนะ หมึกไข่ ชื่อเลยนะหมึกไข่ต้มน้ำปลาหวานสักอย่างหนึ่ง ดูดีมากหมึกไข่ต้มหวาน ลองผัดสามเหม็นสิ อืม อืม อืมอร่อย ข้าวคลุกปู น้ำจิ้มซีฟู้ดดี ความไข่นะคะ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อย เผ็ดนะเนี่ย มีความหวานนิดนึงแต่ว่าจิ้มซีฟู้ดแล้วอร่อย ชอบจานไหนสุดคะ
ชอบผัดสามเหม็นที่สุดเลยโดยเฉพาะสตอ
ผัดสามเหม็น อร่อยสุด
อร่อยมาก
ผัดสามเหม็น อร่อยค่ะ
ชอบผัดสามเหม็นที่สุดเหมือนกัน เพราะว่ากินได้เลยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม อร่อยได้เลย
ทุกอย่าง
แต่อันนี้ก็อร่อยนะอันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็อร่อย เกลี้ยงจะหมดละ ถือว่าผ่านนะคะ ใครขี้เกียจขับรถออกไปแบบ ต่างจังหวัดใกล้ๆอย่างเงี้ยก็มากินที่นี่ อร่อยเลย รีวิวหน่อยค่ะ ร้านครัวคุณย่า อร่อยค่ะ อร่อย น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ด แล้วก็อันที่ชอบที่สุด ผัดสามเหม็น ก็เขาให้เครื่องเยอะดี แล้วก็กุ้งตัวใหญ่แล้วแบบเหม็นเหม็นจริงๆ ใครที่แบบไม่ชอบอาหารกลิ่นแรงอาจจะแบบต้องขอผ่าน แต่ใครที่ชอบก็คืออันนี้แบบเลิศเลิศมาก แล้วก็ตัวหมึกไข่ต้มน้ำปลาหวานอ่ะหมึกไข่อะไรนะ
โอ้หมึก ไข่เด้งมาก
ต้มหวาน
หมึกไข่ต้มหวานก็คือหมึกเด้งมาก อร่อยมันจะมีความหวานหวานนิดนึง แต่ว่ากินกับพวกน้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือถือว่าแบบตัดหวานได้ดี แนะนำเลยค่ะ ทั้งหมดเมื่อกี้โดนไป 789 บาทก็โอเค ร้านนี้ก็ดูดีน่ากินนะทีราข้าวหน้าหมู pork chop ไม่รู้เหมือนฮ่องกงหรือเปล่า มันจะมีร้านนี้ด้วยสมพรปาก จะบอกว่าจริงๆมันก็กลางวันก็มีร้านเปิดเยอะเนาะแต่ว่าร้านมันอาจจะแบบเป็นคนละสไตล์กับพวกตอนกลางคืนอย่างเงี้ยกลางคืนมันจะเป็นพวกเหมือนพวกขนมปังหรืออะไรกินที่เป็นแบบรอบดึกอะไรเงี้ยแต่กลางวันก็จะเป็นร้านอาจจะเป็นร้านจริงจังนิดนึงไม่ได้เป็นพวก รถเข็นอะไรเท่าไหร่แต่ก็มีของกินอยู่เหมือนกันแล้วก็ที่ข้อดีคือคนจะไม่ได้เยอะด้วยนี่มีร้านคำแพงนะคะกำลังฮิตมากตอนนี้เป็นร้านอาหารอีสานแต่วันนี้เราอาจจะไม่ได้กินเพราะว่ายังอิ่มอยู่ เอ๊แต่เราจะมากินเอาเลเยอร์ปิดเหรอ เมื่อกี้เราจะไปกินเค้กเลเยอร์แต่ว่าร้านมันเหมือนกับปิด renovate อยู่นะคะที่สาขาบรรทัดทองเราก็เลยเปลี่ยนแผนจะไปคาเฟ่ไปกินกาแฟกันก่อนละกันก็เดี๋ยวพาไปคาเฟ่ชื่อว่าพาวคาเฟ่ มาแล้วทั้ง3แก้วของเรานะคะ มีลาเต้ คาปูชิโน่แล้วก็ชาไทย ทาดา ร้านครบรอบ1ปีพอดีเลย แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีแถมตัวชูน้ำเต้าหู้ ไอ้นี่เป็นขนมชูครีมน้ำเต้าหู้นะคะ นี่เขาแจกฟรีเพราะว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ1ปี anniversary พอดีเลย โยโยโย่ ทำสดๆมาจากกี้เลย เงือบ อร่อยไหม
น้ำเต้าหู้ไม่ค่อยหวานมาก จริงเหรอ
อะไรนะ
Best in one bite
อู้
อร่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ
คุณแม่ชอบไหมคะ
ทำขายได้เลยค่ะอันนี้
อยากขายอยู่แต่ว่ามันทำยากอ่ะมันองค์ประกอบเยอะก็เลยแจกก่อน
อ๋อ กาแฟดีปกติ โอเค Next stop มาจางลาเมียนค่ะ บะหมี่เนื้อตุ๋นค่ะจางลาเมียนอันนี้เราสั่งเผ็ดระดับ3ว้าว เส้นดูดีคลุกได้เลยครับพริกแบบอันนี้สั่งเผ็ดระดับ3แต่คิดว่าไม่น่ากลัวไม่ไหวอะกลัวไม่ไหว
ชิมก่อน
โหน่าจะเผ็ดมากเลย
ไม่แน่บางทีพริกมันเออไม่ใช่พริกไทยอ่ะ
อ่ะมันเป็นพริกแบบจีนเนาะ
เธอลอง
มันเผ็ดยังไงนะ
เผ็ดแบบหม่าล่า
เผ็ดแบบ
เผ็ดซ่าๆในคอแบบหม่าล่า
เผ็ดหม่าล่าซ่าๆไม่ได้เผ็ดแบบไทย อันนี้จานหนึ่งเป็นข้าวซอยเนื้อนะคะ
อร่อย
น่าจะเป็นเมนูใหม่ อร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อยมันจะมีความแซ่บแบบ
อร่อยใช่ไหมอร่อยใช่ไหม
ไม่ได้แซ่บแบบแซ่บแซ่บแต่มันอร่อยอ่ะ
แต่เขาให้เยอะอยู่นะ
นี่
อร่อย
คนที่บอกว่าอิ่มแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะฮะ อันนี้คือ
เนื้อตุ๋นดี
ขอลองเนื้อก่อนได้ไหม ขอลองเนื้อก่อนนะ เนื้อเปื่อยมาก เนื้อเปื่อยมาก เนื้อดี
ดีไม่เหนียว
เนื้อดีจริง
น้ำอร่อยมากเลย เส้นมันเล็กอ่ะ
เป็นบะหมี่ดี เผ็ดแบบ ซ่าๆแบบจีนๆข้าวซอยเขานะคะ เนื้อก็คือ เนื้อเขาดีมากอะ เนื้อมันร่วนๆแบบ นิ่มๆอะเคี้ยวง่ายอะ เนื้อดี เนื้อดีจริงๆเนื้อ อยู่ตรง Dragon Town นะคะ แล้วก็เจอเจียนฉะ เดี๋ยวลองไปดูว่ามันมีพวกชาองุ่นชีสหรือเปล่า เพราะว่ามีคนอยากกินไปลองดู สาขานี้นะคะ อยู่ชั้น2ลึกลับซับซ้อนนิดนึง อันนี้หวาน 25%
ข้างล่างเป็นคล้ายๆบุกเยลลี่ อร่อยอร่อยแต่ว่ายังไม่รู้สึกถึงเนื้อองุ่นเลยอ่ะ อันนี้เป็นเยลลี่ดึงดึงองุ่นปั่นแล้วก็ชีส
ขอรีวิวค่ะว่าก็อร่อยดีแต่ว่าถ้าเอาตามตรงก็คือยังไม่มีชา องุ่นชีสร้านไหนที่ชนะร้านไหนซื้ออันนั้นอร่อยก็เฮทีจริงๆเฮทีที่เราเคยไปลองมาที่ฮ่องกงก็อร่อยเหมือนกันซึ่งเดี๋ยวเราจะพาพี่หวานนะคะไปลองเฮทีต้นตำรับกันที่เซี่ยงไฮ้นะคะ เย้เย้เย้ตรงนี้เป็นดราก้อนทาวน์นะคะสวยดีแล้วก็มีมุมถ่ายรูป เยอะอยู่เหมือนกัน เป็นมุมแบบจริงๆก็มาถ่ายรูปกันได้ เดินผ่าน lobster ตอนบ่าย 3:30นะคะคนเริ่มมีคิวแล้วนะละเลงเนยค่ะเปิดแล้ว เอาละเลงเนยค่ะเอาชุดหนึ่งค่ะ ว้าว ร้านสุดท้ายนะคะเรามาขอจบกันที่ร้านละเลงเนย มันจะเป็นเนยแล้วก็แบบ ไปทำอย่างนั้นนะคล้ายๆขนมเบื้องแต่เป็นเนยล้วน ร้านสุดท้ายนะคะวันนี้ก็คือเราจะมาลองร้านละเลงเนยจัง กรอบ เนยแต่ไม่เค็มมากนะ ไม่เค็มไม่หวานมาก อร่อยอะ เพลินมากอะ อร่อยไหม
ตรงที่เขาพับอร่อย
อร่อยเลย กินเพลินมากแล้วก็ อ้วนมาก
เหมือนแป้งเครปเนาะ
อร่อยวันนี้นะคะเราก็พามาตะลุยกินกันที่บรรทัดทองทั้งหมดเราเก็บมาได้5ร้านในวันนี้แบบที่เพื่อนร่วมทริปก็คือจะเหนื่อยๆนิดนึง <laughs> ก็เราไปเริ่มร้านแรกกันที่ร้านครัวคุณย่าเป็นอาหารซีฟู้ดที่เขาเหมือนกับย้ายร้านมาจากตลาดมหาชัยที่2เราไปกินพอคาเฟ่ก็เป็นร้านที่น่ารักกาแฟดีบรรยากาศดีดูว่าเป็นคาเฟ่เลยร้านที่3เราไปกันที่ จางล่าเมี่ยนเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อแต่จริงๆก็จะมีพริกเผ็ดๆอะไรเงี้ยนี่ก็อร่อยร้านที่ 4 เราไปแวะกันที่เจี้ยนชาไปกินตัวชาองุ่นชีสมานะคะ แล้วก็ปิดท้ายร้านที่ 5 และเลงเนยถือว่าอร่อยดีก็ เป็นการมาตะลุยบรรทัดทองกันตอนกลางวัน ก็ส่วนมากเนี่ยร้านบรรทัดทองมันจะเปิดช่วงแบบ4 โมง 5 โมงเย็นๆไป ชอบมาสายกลางวันมากกว่า ก็เลยเพิ่งจะได้มาลองตะลุยกินกันใครอยากจะมาบรรทัดทองแบบที่ยังไม่ต้องเย็นมาก ก็มาตามคลิปนี้กันได้เลย ก็มีร้านที่เปิดอยู่พอสมควรนะ แล้วก็อาจจะแบบบรรยากาศไม่ได้คึกคักเหมือนตอนกลางคืน แต่ว่าคนก็จะไม่ได้เยอะมากด้วยก็ใครที่ชอบคลิปตะลุยกินแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย